สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แม่แม่จ๋า พาแม่แม่มาอัปเดตดูอาการแม่แตงโมนะคะ ลุ้นมาตั้งแต่ อ่างานช้างแล้วนะคะ คุณแม่ แล้วก็ลุ้นมาตั้งแต่เดือนกุมภาเดือนกุมภานี้ก็จะสิ้นแล้วนะคะ เราลุ้นเดือนมีนานะคะ คุณแม่พอจะมีหวังไหมเนาะเดือนมีนา น้องจะคลอดหรือเปล่าเนาะคุณแม่เดือนมีนานะคะ มื้อเที่ยงน้องๆนะคะ คุณแม่ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช้างท้องแม่แตงโมหน่อยนะครอบครัวยายาจินตลา Family นะคะ คุณแม่ ร้อนมากๆเลยนะคะร้อนมากๆเลย ยาที่ตื่นไปตัดแต่เช้ากับคุณตานะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณแม่จ๋ากดไลค์กดแชร์ ให้กับแม่แตงโมด้วยนะคะ แม่แตงโมนี่ก็อายุสิบเก้าปีนะคะอายุสิบเก้าปี ท้องสองนะคะท้องแรกก็น้องนำโชคนะคะ คุณแม่ อันนี้ก็ท้องสองนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราเป็นกำลังใจด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับ ช้างท้องแม่แตงโมด้วยตอนนี้ก็อายุสิบเก้าปีแล้วนะคะคุณแม่จ๋า ครอบครัวยายาจินตลา Family ต่อสู้สองคนตายายนะคะ ต่อสู้สองคนตายายต้องลุกแต่เช้าตีห้า ไปตัดหญ้าห่างจากหมู่บ้านก็ ประมาณสิบกว่ากิโลนะคะบ้านน้องอีดำ จากหมู่บ้านตะกลางไปนี่สิบกว่ากิโลไปกลับก็ยี่สิบกว่ากิโลนะคะ ไปสายอากาศร้อนนะคะแม่แม่ เป็นกำลังใจหน่อยนะคะช้างท้องแม่แตงโม ปวดเป็นบางเวลาสะดือเริ่มบวมแล้วนะคะ สะดือบวมแล้วนะคะคุณแม่ บวมแล้วนะคะ เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะคุณแม่ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยติดตามด้วยนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา Family นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย อากาศร้อนจ้า เวลาลูกไม่ขยับไม่ดิ้นก็จะโยกนะคะคุณแม่ เวลาลูกดิ้นก็ จะยืนตรงเลยเหมือนกับเคารพธงชาติเลยนะคะ อันนี้ก็อากาศร้อนด้วย โอ้ร้อนมากๆเลยร้อนระอุเลยนะคะแม่แม่ ถ้าแม่แม่มาช่วงนี้ไม่อยากให้มาเลยนะคะท่านไหนที่เคยอยู่กับห้องแอร์นี้ มาแล้วอยู่ไม่ได้เลยเปิดพัดลมยิ่งร้อนนะคะคุณแม่ร้อนมากๆเลย อันนี้คุณตาก็ให้น้ำ สี่ครั้งแล้วนะคะสี่ครั้ง นะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนจัด เนี่ย เวลาไม่ปวดก็จะโยกนะคะคุณแม่จ๋าเวลาปวดก็จะ ยืนตรง เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเป็นลูกที่สองของแม่แตงโมนะคะ อะไรลูกอะไรขอโอขอคุณแม่โอโอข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 อยังไม่ได้ขายผลไม้เลย อ่ะอดใจหน่อยลูกอดใจหน่อยแน่หงุดหงิดนั่นเราโอ้ขอขอ